สวัสดีครับ ผมครูศาสนากิตติแก้ววงศา รับใช้พระเจ้าอยู่ที่คริสตจักรพัทลุงภาคที่สิบเจ็ด อยู่ในสภาคริสตจักรในประเทศไทยวันนี้ข้าพเจ้าจะพูดเรื่อง พระเจ้าช่วยได้ จากข้อพระคัมภีร์มัทธิวบทที่เจ็ดข้อเก้าข้อสิบ ฉบับพระคัมภีร์อ่านเข้าใจง่าย พระคัมภีร์กล่าวว่าถ้าลูก ขอขนมปัง จะมีใครบ้างที่จะเอาก้อนหินให้ หรือถ้าลูกขอปลาจะมีใครเอางูเป็นๆให้ ขอบคุณพระเจ้าที่พระคัมภีร์ตอนนี้บอกอย่างนี้ ไม่ว่าเราจะเดือดร้อนเรื่องอะไรพระเจ้าช่วยได้ เหมือนยกตัวอย่างคุณพ่อคุณแม่ ลูกเวลาขอพ่อแม่ พ่อแม่จะต้องดิ้นรนมาให้ถึงแม้ว่าพ่อแม่ไม่มีแต่พ่อแม่ก็ต้องหาวิธีเพื่อช่วยลูกได้ เพราะพ่อแม่รักลูก ลูกเดือดร้อน ไม่ว่าลูกดอกเดือดร้อนเรื่องอะไร พ่อแม่ให้ได้ จากพระคัมภีร์ตอนนี้ทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าช่วยเราได้ เมื่อเราขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่พ่อแม่ให้ เวลาเราขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าถึงแม้คุณจะเป็นคริสเตียนหรือไม่เป็นคริสเตียนก็ตามเพียงแค่คุณเอ่ยชื่อเอ่ยขอว่าพระเจ้า ขอความช่วยเหลือด้วย ในด้านความทุกข์ยากในด้านอาชีพในด้านการครอบครัว ในด้านเศรษฐกิจ สิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาชีวิตทั้งสิ้น สิ่งเหล่านี้มนุษย์เดือดร้อนทั้งสิ้น บางคนมีปัญหาเศรษฐกิจ หาเช้ากินค่ำลำบากรายจ่ายไม่รายจ่ายไม่พอได้รายรับมา ไม่ไม่ไม่เพียงพอสำหรับการใช้จ่าย แต่พระเจ้าช่วยคุณได้เมื่อคุณเมื่อคุณขอ จากพระคัมภีร์ที่บอกว่าจงขอแล้วจะได้ จงหาและจะพบ จงเคาะและจะเปิดให้แก่ท่าน พระคัมภีร์ตอนนี้ได้บอกว่าถ้าขอพระเจ้าพระเจ้าให้คุณได้ เมื่อคุณเดือดร้อน ยามที่คุณทุกข์ยาก หรือบางทีปัญหาจิตใจของคุณปัญหาครอบครัวของคุณปัญหาสามีปัญหาลูก หรือปัญหาตัวเองปัญหาเพื่อนบ้านปัญหาสารพัดในชีวิตของความเป็นมนุษย์ที่ต้องเจอ แต่พระเจ้าช่วยได้เมื่อคุณขอ และเมื่อขอแล้วพระบีบอกว่าจงวางใจในพระเจ้า ด้วยสุดใจของเจ้า เมื่อขอแล้วมอบเรื่องทุกเรื่องไว้กับพระองค์และคุณจะได้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากมนุษย์คนเราเกิดมาไม่มีใครสมบูรณ์พร้อมไม่มีใครดีพร้อม ไม่มีใครมีทุกอย่าง เมื่อคุณพึ่งพระเจ้า พระเจ้าช่วยคุณได้ ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ